อ้าวสวัสดีครับ คลิปนี้ผมไปให้ดูว่าระหว่างผมอัดวิดีโอเล่น อาร์ วี กับไม่ได้อัดจะเป็นยังไง เอาล่ะมาดูกันดีกว่า ตอนผมอัดคลิป เปิดคลิปมาก็โดนสกัดเล่นซะแล้วรู้สึกว่าลางไม่ดีซะเลย ช่วงต้นเกมผมห้าวมากๆผมเลยเข้าไปซัดหน้ามันในป้อม แล้วผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่เล่นไบและใส่สุดมากๆเลย ถ้าถามว่าสุดแค่ไหนก็ตามคลิปเลยนะครับ ไปให้สุดและหยุดที่บ่อ ไม่ต้องชมครับเขิน และเมื่อไม่ได้อ่าน ไม่ใช่แล้ว เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ งั้นฝาก TikTok หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บุยบุย